คุณไอซ์ค่ะช่วยพูดถึงงานเปิดตัวในตอนเย็นสักนิดนึงยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้ <laughs> แล้วก็
บรรยากาศดินเนอร์เป็นไงบ้างคะแบบอบอุ่นขนาดไหนฮะแล้วแบบมีแสงสีเสียงตะการตามากตะกี้ฮะ
ครับ ครับ ครับแน่นเอียดเลยครับ มีแต่แขกผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพทุกท่านมาในวันนี้ครับ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ยังยังมีโชว์ต่อ
อ่า
ต้องขอบคุณพี่พีทที่มาเล่นให้นะครับวันนี้แล้วก็เดี๋ยวยังมีโชว์ต่อของพี่เบนครับ
ยินดีมากครับ จากพี่เบนนะฮะ
ครับ ครับ
ครับผม
เห็นว่างานในวันนี้ได้มีการเตรียมเซตเมนูพิเศษให้สำหรับแขกที่เข้ามาร่วมงานด้วยอยากให้ช่วยพูดถึงเซตอาหารวันนี้สักนิดนึงค่ะ
นะครับ วันนี้เราก็จะมี ขาหมูที่ว่าทำใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงนะครับทำเพื่อเตรียมไว้สำหรับลงเบียร์เยอรมันวันนี้ครับ แล้วก็มีซี่โครงเนื้อ ที่ว่าทำ สิบสอง ชั่วโมงเหมือนกัน เป็นการอบอีกแบบหนึ่งครับ เป็นเมนู signature ของเราครับ ประมาณนี้ครับ
อ่ะเดี๋ยวถามพี่พีทบ้าง
พี่พีทค่ะ
มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะวันนี้
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ แล้วก็รู้สึกยินดีกับคุณไอซ์มากๆนะครับ ที่ได้เป็นผู้บริหารของร้านร้านแห่งนี้ ซึ่งน่าจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองพัทยา นะฮะซึ่งผมผมคิดว่าไม่ยากเลยในการที่จะเป็นแลนด์มาร์คณตรงตรงนี้นะครับ
กับ
ได้เดินชมแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
กับ ไงบ้าง
รู้สึกว้าวครับ ตั้งแต่มาครั้งแรกตอนที่มาดูสถานที่ก็แบบว้าว โอ้ขนาดนี้เลยเหรอ
อ่า อ่า
ผมนึกว่าที่โรงแรมหรือเปล่าไม่ใช่อืม
ชอบตรงไหนเป็นพิเศษคะ
ชอบสถาปัตยกรรมครับ ชอบงานศิลปะ ชอบ ชอบชอบของเก่าๆที่ทางคุณไอซ์และคุณพ่อที่แบบสะสมมาที่อยู่ในร้านแห่งนี้นะครับ ซึ่ง ตีมูลค่าอย่าให้ตีดีกว่าว่าเท่าไหร่
อ่า
อืม
กับรสชาติอาหารได้ชิมแล้วใช่ไหมฮะ
นี่
เป็นไงบ้างฮะ
ให้เครดิตให้เครดิตคุณไอซ์ เลิศ เงี้ยอืม
เอ่อ ฝั่งพี่เบน
ครับ
วันนี้มีโอกาสเนาะมาร่วมงานรู้สึกไงบ้างฮะ
ฮะก็ เป็นเกียรติกับผมมากครับ ขอบคุณคุณไอซ์มากนะฮะ ขอบคุณเอ่อ Castello Di Bellagio มากๆนะครับ ก็ขอบคุณพีทด้วยนะครับ ก็หวังว่าวันนี้จะได้รับเกียรติมามอบความสุขให้กับแขกในงานกันอย่างเต็มที่นะครับก็เอ่อเลี้ยงดูดีมากเลยอาหารอร่อยมากครับ
ชอบอะไรเป็นพิเศษคะ
รู้สึกตื่น
ตอนนี้นะตอนนี้ชอบเอ่ออุ้ยชอบเนื้อชอบซี่โครงเนื้อครับ ชอบเอ่อขาหมูครับเอ่อไก่แช่เหล้าก็อร่อยมากครับฮะผมผมกินทุกอย่างเลยฮะ
ได้แอบขอสูตรไปบ้างไหมคะ
ยังไม่ได้ขอฮะ ขอได้เหรอฮะพี่ไอซ์ขอได้เหรอฮะ อร่อยมากครับอร่อยแนะนำเลยครับ
อ่าฮะ อ่าฮะก็รู้สึกไงบ้างฮะตื่นตาตื่นใจกับที่จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ยังไง
ครับ ฮะคือตื่นเต้นตั้งแต่เอ่อทางที่รถตู้ขับเข้ามาแล้วนะครับบอกว่าว้ายรถอะไรจะใหญ่ขนาดนี้ครับก็ก็ ถือว่าตื่นตาตื่นใจเราคิดว่าเออน่าจะเป็นเอ่ออีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญที่นักท่องเที่ยวจะต้องแวะมามาพัทยาก็ต้องมาที่นี่ครับ
กับบรรยากาศนั้นรายล้อมด้วยธรรมชาติด้วยรู้สึกไงบ้างครับพี่เบน
ครับ คือเข้ามาแล้วเราไม่เราลืมไปเลยว่าเราอยู่พัทยาครับครับ
คิดว่าจะพาแฟนมาซ้ำที่นี่ไหมคะ
คิดมาครับเออตะกี้เออแฟนก็ทานก็มีความสุขดีครับก็แฟนก็แบบว่า happy ฮะ
ให้คุณไอซ์ฝากอีกรอบหนึง ฝากถึง ฝากเชิญชวนแฟนๆมา
ยังไงนะครับ ร้านเปิดใหม่ Castello Di Bellagio นะครับ ฝากติดตามใน Facebook กับ ไอ จี ด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับ โอเค
โอเค
ขอบพระคุณครับ
สัมภาษณ์พี่พีต่อนะ
ให้เป็น